โอเค ตีถึง2 ทุ่ม เพราะว่าเพิ่งได้ตีแค่ชั่วโมงเดียว เบิร์ดทีนี้โดนเอง
ลูกเข้าเอาใหม่ ลูกเข้าเอาใหม่
เหนื่อยเวอร์ เหนื่อยเวอร์อีกแล้ว เขาจะตัดสลับกันแหละ เขาวิ่งทั้งคู่อ่ะเขาตัดสลับหน้าหลังซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายขวา แต่เขาจะไม่ปล่อยลูกเดิมซ้ำสองที เขาจะปล่อยถ้าไปซ้ายอีกลูกไปขวาถ้าไปหลังก็ต้องหน้าเขาจะไม่ปล่อยซ้ำหลัง เอาให้เหนียวพอ
ก้ม โอ้ กู หมากู อ้าวอ้าวใจเย็นใจเย็น สงสารนะอีนั้นมันเสียเยอะ
อันนี้คือเปิดฝารอเขาแล้วนะเขาไม่ได้
มึงเสียเยอะ ตีให้ชัวร์แล้วตามลูกด้วย ตีไปแล้วตามลูกด้วยไม่ใช่ยืนมองลูกตีแล้วตามตีแล้วตามถ้าตีแล้วมองเขาสวนหมดแหละ ตาม
ตีไม่ใช้แรงนอนอยู่ที่เตียง
นั่นแหละ ตีแล้วตามตีแล้วตามดูลูกถ้าลูกยังไม่ตกพื้นอย่าหยุด ขยับขาตามตลอด หอมหอมหอม ตรงนั้นพัดลม ตีเป็นสองโล
เมื่อวานตีวันแรก
จะเหลือเท่าไหร่75ไม่ได้เอาไออะไรมามัดผม ผมไม่ได้ตกหน้าผม ตาม
เราต้องติด
3 4ขอที่2 3 4 5แต่คนมันเยอะไง3 4 2แต่คนปิดนะ ไม่ได้แบบใครจะขอมาตีแต่ไม่ได้ต้องแบบลงชื่อกันมา
เรื่องอะไรบอกผมนะ
ก็อาจจะมีอังคารจันทร์อังคารพุธแต่ว่า
มากี่โมง5 โมงที่บอกนะ
5 โมงถึง 2 ทุ่ม
แล้วก็ถาม แล้วออกกี่โมงเขาถาม
ก็เวลาเดิมแต่ว่าทีเนี้ยมันก็ต้องดูว่าเขาจะประกาศกันยังไงคืออย่างตรงเนี้ยเขาตีเสร็จเขาจะไปลงชื่อกันแล้ว ว่าครั้งต่อไปจะไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่คนค่ะ เพราะว่าสนามเหมือนเขาย้ายเขามาซื้อบ้านอยู่แถว
ครั้งแรกเราตีทำตรงนี้ใช่ตรงนั้นน่าจำได้เอ๊ะที่แบบรถไปตรงนี้ทางไม่ได้แบบเหมือนเดิมว่าอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่มันขับตรงมา มันขับตรงมาจากนั้นมาวนเวียนใช่ไหมล่ะนั้นมันเลี้ยวเข้าไปซ้ายเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอ้ยอันนี้ยังดีเมื่อวานสีลาดพร้าวอ่ะจะร้องไห้
ทำไม
2 ชั่วโมงน้ำท่วม
หรอ
ไปเส้นลาดพร้าวทั้งเส้นอ่ะก็คือเมื่อวานเขาไปตีกันที่รามใช่ไหมแต่เนี้ยไม่ได้ตั้งใจจะไปอยู่แล้วต้องไปเอาไม้ตรงลาดพร้าว71แต่แบบ พอเลยแยกรัชดาลาดพร้าวอ่ะ
น้ำท่วม
ตลอดทางเลย
อ๋อแต่ว่าฝนตกหนักมากเมื่อวานใช่
ใช่ตั้งแต่บ่าย 3อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ตกหนักมาก
กลับมาถึงบ้านทุ่มหนึ่ง แค่วนเอาไม้ไป ตรง71แล้วก็ยูเทิร์นกลับมา แล้วสุดท้ายคือแบบไม่ไหว ก็เลยต้องยูเทิร์นกลับลาดพร้าว71แล้วออกไปเส้นรัชดาข้างหลัง ออกวังหินออกอะไรไปเลยแบบกูยอมเลย
ไป ย้อนแบบ เนี้ยมันไม่ติด
เข้าสุทธิสารอย่างเงี้ย เพราะพวกที่ไปรามเมื่อวานนะเขาบอกว่าตรงซอย65เข้าไม่ได้มอเตอร์ไซค์ไม่วิ่งแล้วก็น้ำแสนแสบขึ้น คนลุก เสียงฝนอีกแล้วเหรอ ดึงโฟดึงโฟ ตอนนี้มือคุณปีนเขาก็พัฒนาไปถึงแล้วนะ เป็นคู่มือดูเริ่มต้น เขาก็ขยับขยับขึ้นมาแล้ว
ไป
อ้วนๆอายุน้อย100 โลนะ อายุน้อย100 โลนี่ก็อ้วนขึ้น อ้วนไม่มันหมายถึงว่ามันไม่ได้น้ำหนักมันไม่ได้ขึ้นนะแต่คือแบบเราไม่ได้ออกกำลังกายแล้วอะไรของกู ของมึง
ของใครไม่รู้
ไม่ใช่ของกูแล้วมึงโยนให้กูทำไม
ไม่รู้รู้ของเจ๊
มันยังไงเจ้าของอะโยนเข้าไปโยนเข้ามา
ไม่รู้ไม่รู้โทษ นึกว่าผมที่